จำคำของเบลไว้เลยนะคะคำหนึ่งว่าอสังหาต้องใกล้มือจำเลยนะอสังหาต้องทำใกล้มือเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมานะเคยทำไกลๆแล้วไม่เชื่อเนาะคือไปรับงานที่ระยองป้าบอกแล้วว่าในกรุงเทพอะไม่มีที่ให้หาเงินแล้วหรอคือพ่อเนาะเขาก็จะสอนอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้แบบเสียงในฟีดไม่มีที่ให้หาเงินแล้วหรอเงินน่ะในกรุงเทพแบบมีอยู่เยอะแยะมันต้องไปเอาทรัพย์ที่ระยองแต่ด้วยความที่เลยรู้ป่ะรู้จัก รู้จักเจ้าของที่โอ้ยตอนนั้นที่เขาเวลาเขามากรุงเทพเนี่ยนะกาดมาสี่ห้าคนดูแบบเลี้ยงเปหมดเลยนะเลี้ยงเปหมดเลยดูแบบดูรวยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขารู้ว่าเราทำอาชีพอะไรเป็นไงคะผ่านไปไม่นานเขาจะโทรมาหาเราเขาก็จะถามว่าสนใจลงทุนกับพี่ไหมตอนนั้นเขาจะไม่ใช่ว่าพี่สนใจกู้นะเขาจะบอกว่าสนใจลงทุนกับพี่ไหมทำโครงการหมู่บ้านเราด้วยความที่ว่ารู้จักกันไงจะบอกอย่างนี้ว่าธุรกิจเนี้ยมันก็แปลกเนาะไอ้คนที่ไม่รู้จักไม่ค่อยมีปัญหาไอ้คนที่งานช่วยช่วยกันรู้จักกันนี่แหละตัวดีเลยพอช่วยกันเป็นไงเราให้วงเงินสูงปกติไหมเพราะเราช่วยกันดอกเบี้ยยังไม่จ่ายงวดนี้สองสามงวดเป็นไงเข้าใจขอเลื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออพวกช่วยกันเนี่ยแหละมีปัญหาประจำนะไองานนี้ก็ช่วยกันไงก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ช่วยพี่เขาพี่เขาทำโครงการอนาคตเราอยากทำโครงการเรารู้สึกว่าภาพของการที่เป็นเจ้าของหมู่บ้านเป็นไงดูดีป่ะโอ้ยเจ้าของหมู่บ้านเป็นแบบ developer อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ทิ้งงานทุกวันนี้ไม่รับสายจ้ะ